กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวเด้อจ้ะเด้อแล้วก็อยู่เมืองนอกนำเด้อจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวลาวสาวสะหวันเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้สาวลาวก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปชมเมืองใต้ดินเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็สิเป็นสถานีสวนจตุจักรเนาะพี่น้องอ๋อก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปรับชมกันเลยเนาะว่ากว้างใหญ่ไพศาลส่ำใดเนาะจ้ะเนาะไปกันเลยจ้า
เข้าหรือออกจากระบบได้ กรุณาติดต่อพนักงานที่ห้องออกบัตรโดยสาร สำหรับผู้โดยสารที่ตั้งครรภ์ กรุณา Or smart card at the overhead gate. Please contact the station staff at ticket office for two to three gate.
นี่เราก็ลงมาฮอดข้างล่างแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ลงมาก็คนก็สิหลายหลายจ้ะ อันนี้เพิ่นก็สินั่ง พักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะ มีโซนให้นั่งพักผ่อนนำเนาะจ้ะเนาะ เราก็สิพาอั่น พ่อแม่พี่น้อง หมู่คู่ทุกคนย่างเบิ่งข้างล่างเลยเนาะจ้ะเนาะ เมืองใต้ดินของอั่น สวนจตุจักรนี่เป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ ของฝั่งไทยนี่เนาะจ้า ไปกันเลยจ้า ลงมานี่ก็สิเป็นโซนขายเสื้อผ้าเนาะพี่น้องเนาะ เด้ หลายเด้อพี่น้องเอ้ย ตัวละร้อยพี่น้อง ร้อยห้าสิบบ่แพงจ้ะ อยู่ชั้นล่างก็สิมีฮอดเซเว่นเนาะพี่น้องเนาะ สะดวกสบายขนาดเด้อจ้ะเด้อ คนก็เข้าออกเนาะจ้ะเนาะ หิวเมื่อไรก็แวะมาเพิ่นว่านะจ้ะ อืม อันนี้ก็สิเป็นโซนเสื้อผ้าคือกันเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นทาง เพิ่นก็สินั่งในกลางอันนี้เนาะจ้ะเนาะไป พยานชั้นล่างเพิ่นก็นี่เนาะพี่น้อง ร้านแบบมาตุกมาติกแบบคือช็อปข้างบนเลยนะพี่น้องว่าซั่นซะ เออ แบบในห้างชั้นบนขนาดว่าชั้นใต้ดินเลยพี่น้องเอ้ยนี่ยังอั่นหรูหราขนาดนี้เนาะจ้ะเนาะ หลังจากว่าอันนี้กลางคนเพิ่นก็สิมานั่งอั่นพักผ่อนเนาะจ้ะเนาะ นั่งเอาแอร์เย็นเย็นจ้ะ นี่ก็สิเป็นแบบของมาตุกมาติกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ขาตั้งกล้องบ่หรือไม้กันสั่นนั่น บักยาวเลยเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นโซน น้ำเนาะจ้ะเนาะกาแฟ วัตสันก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย ข้างล่างนี่พู้น ครบเครื่องเลยนะพี่น้องเอ้ยบ่ต้องออกไปซื้อวางไสเลยลงมาข้างล่างนี่คือแบบมีทุกอย่างเนาะจ้ะ มีคนก็หลายหลายจ้ะเพิ่นก็มานั่งพักผ่อนหย่อนใจเนาะพี่น้องเนาะ นั่งคุยกันแบบ ชิลๆจ้า สบายสบายเนาะจ้ะเนาะ อืมหรูหราพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่กว่า ซ้ำเป็นเมืองใต้ดินเมืองหนึ่งแบบว่าอลังการเลยดิพี่น้องเอ้ย ส่วนหลายก็สิเป็นอันนักท่องเที่ยวต่างชาติเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็คนไทยเราเนาะ คนจีนเพิ่นน่ะมาพักผ่อนเนาะจ้ะเนาะ นี่สะดวกสบายเนาะจ้ะเนาะนักท่องเที่ยวเพิ่นก็แบบว่ามีวางแลกเปลี่ยนเงินตราให้เพิ่นเนาะจ้ะ ไผหิวข้าวก็มีข้าวกล่องแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะข้าวสำเร็จเนาะจ้ะ อาหารก็หลากหลายเนาะพี่น้องเนาะสลัดพวกอาหารกล่องเนาะจ้ะเนาะ ใครมักกินคลีนกินหยังก็เนาะจ้ะ อืมข้าวหน้าชูชินะจ๊ะ หลากหลายเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิมีขายอันอาหาร ขายกาแฟขายเครื่องดื่มอิหยังเพิ่นคือสองฝั่งเลยเนาะพี่น้องเนาะตรงกลางมันก็สิเป็นโซนว่าขายเสื้อผ้าบ่หรือว่าให้คนนั่งเล่นเนาะจ้ะเนาะ โอ้อันนี้ชาไข่มุกถ้วยใหญ่พี่น้อง นี่ก็เป็นโซนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นติดไฟและสวยงามแบบว่างามขนาดเนาะพี่น้องเนาะเป็นไฟแบบแสงสีหลายๆนะพี่น้อง สาวลาวก็บ่เคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะมาก็มีแต่ขึ้นรถไฟฟ้าขึ้นรถไฟฟ้าบ่ได้ ลงมาย่างในใต้ดินจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะบ่คิดว่าสิมีอัน วางเขาเจ้าขายเครื่องขายของหลายปานนี้เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็คนก็หลายหลายเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยนักท่องเที่ยวก็ยังหลายคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ยว่าซั่นซะ ชาวจีนชาวต่างชาตินี่แบบว่าคนไทยคนฝรั่งก็ พี่น้องใต้ดินมีโทรทัศน์ใหญ่ให้เบิ่งนำเด้อจ้ะเด้อเบิ่งแหน่กว่า โทรทัศน์บักใหญ่หนึ่งเนาะจ้ะ อ่าทางนี้คนเพิ่นก็สิย่างมาโอ๊ยเสื้อผ้าหลายเนาะพี่น้องเนาะโอ๊ยสาวลาวก็สิย่างเบิ่งเสื้อก่อนเด้อพี่น้องเด้อโอ๊ยลูกชิ้นลูกชิ้น ลูกชิ้นนี่ไม้ละสิบบาทเนาะพี่น้องเนาะโอ๊ยยำฟรีเด้อพี่น้องเอ้ยเออผักฟรีเนาะผักฟรีเนาะจ้ะเนาะ อืมเสื้อผ้าก็มีแต่งามๆพี่น้องเนาะสองร้อยเก้าสิบเนาะจ้ะเนี่ย ความสะดวกสบายไผบ่มีเงินสดก็มากดได้เด้อจ้ะเด้อตู้เพิ่นมีทุกธนาคารเนาะจ้ะ บ่ได้มีแต่ชั้นลุ่มอีกเด้พี่น้องเอ้ยยังมีชั้นลุ่มลงไปอีกเนาะพี่น้องเนาะพาสาวลาวก็สิพาพ่อแม่ลงพี่ ลงไปเบิ่งชั้นลุ่มอีกเนาะพี่น้องเนาะว่ามันมีหยังแหน่เนาะจ้ะเนาะไปกันเลยจ้า อืม อ๋อมาชั้นลุ่มนี่ก็เป็นว่าอันเพิ่นซื้อต่อแถวซื้ออัน ตั๋วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิไปขึ้นรถไฟอันไปสถานีต่อไปเนาะจ้ะเนาะอันนี้คือลุ่มลงมาอีกเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าสาวลาวบ่ได้พาเพื่อพ่อแม่พี่น้องไปเด้อเรามาเฮามาฮอดแต่นี่เนาะจ้ะเนาะ เออพาพ่อแม่พี่น้องมาชมบรรยากาศเมืองใต้ดินเนาะจ้ะเนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นเมืองใต้ดินของอันสวนจตุจักรเนาะพี่น้องเนาะคนลาว อันนี้ไม้กันสั่นพ่อแม่พี่น้อง
แม่นบ่แบบนี้บ่
แม่นแล้วเนี่ย
บ่แม่นติ
จ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอันนี้ก็สิเป็นอันเมืองใต้ดินของอัน อิหยังว่าสถานีสวนจตุจักรเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าได้ยินแต่เพิ่นเว้ามาเนาะพี่น้องเนาะสาวแก้วก็บ่รู้ข้อมูลพอปานใดเนาะเพิ่นว่าแต่หน้าดินหน้าดินนั้นที่ว่าเพิ่นเฮ็ดบันไดเลื่อนลงมานี่เพิ่นว่าลึกลงมา สามสิบ เมตรเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เราก็ลงมาเบิ่งให้มาพาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวมาชมเบิ่งว่ามันลึก สามสิบ เมตรคือเพิ่นว่าอีหลีบ่เนาะพี่น้องเนาะก็สิแม่นคือความเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะเนี่ยคนก็หลายหลายเนาะจ้ะเนาะใต้ดินก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่สาวลาวก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวมาเบิ่งมาชมเนาะพี่น้องเนาะอันแน่ว่ามักคลิปนี้ก็กด ไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้สาวลาวสาวสะหวันเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณนันมุมหมู่ๆเพื่อนๆพ่อๆแม่ๆทุกๆคนเด้อจ้ะเด้อที่เข้ามารับชมช่องสาวลาวสาวสะหวันเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ